อยากเลือกหนังสือสักเล่มแต่ไม่มีเวลาอ่านบทตัวอย่างงั้นพรีวิวเล่มโปรดผ่านหูก่อนเลือกเป็นคู่การเดินทางกับ พีช พรีวิวกันค่ะ บ่วงเชือก เขียนโดย จัตวลักษณ์ พิรุณ โปรยปลาย ประพรมพร บท ที่หนึ่ง ไม่เนิ่นนานเท่าไหร่ หากแต่ยังก่อนหน้านั้น ลมเย็นพัดแรงจนเส้นผมสีดำขลับของเธอพลิ้วไหว ดวงดาวบนแผ่นฟ้าสีทะมึนทอแสงเป็นประกายระยิบระยับ หากแต่พล่าเลือนเพราะเธอกำลังจ้องมองมันผ่านหยาดน้ำตาที่เอ่อล้นและหลั่งริน มันไหลลงมาจนถึงปลายคางของเธอ ก่อนจะล่วงหล่นลงสู่พื้น เธอยกหลังมือขึ้นปาด พยายามสูดลมหายใจเข้าลึก แต่ก็ไม่สามารถกลั้นก้อนสะอื้นเอาไว้ได้ เนิ่นนานเท่าใดแล้วหนอ หญิงสาวรำพึงกับตนเอง ที่เธอเคยชื่นชอบท้องฟ้ายามราตรี ว่าสีดำของมันช่วยขับเน้นให้แสงแห่งดวงดาวนั้นพลาวไสว หากแต่ในเวลานี้ มันกลับมืดดำราวกับคำสาป ที่กำลังข่มทับแสงแห่งดวงดาราให้ดูหม่นหมอง บนดาดฟ้าของอาคารซีซึ่งเป็นที่ตั้งของวอร์ดเด็ก อาทิตยาแก้วมธุรส บอกกับตนเองผ่านดวงดาวบนฟากฟ้าว่า ชีวิตของเธอนั้นล้มเหลว ว่าตัวเธอนั้น ไร้สิ้นคุณค่า และไม่อาจดำรงศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ต่อไปได้อีกว่าเธอนั้น หมดสิ้นความหมายต่อทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัว ภาพของเด็กชายตัวน้อยในอ้อมแขน หมุนวนผ่านเข้ามาในห้วงสำนึก เธอกำลังประคองตัวเด็กเอาไว้ ก่อนที่จะค่อยๆแทงเข็มฉีดยาในมือลงไปยัง นี่เธอทำอะไรของเธอหนิงหลีกออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วเสียงของหัวหน้าวอร์ดก็ตวาดก้องขึ้นมา อาทิตยายกมือทั้งสองข้างของตนเองขึ้นมาจ้องมองพลางส่ายศีรษะไปมา นี่ก็อีกครั้งหนึ่ง เธอบอกกับตนเอง อีกครั้งหนึ่ง ที่เธอทำผิดพลาดอย่างไม่เข้าท่า อีกครั้งหนึ่ง ที่เธอทำเรื่องง่ายแสนง่ายผิดพลาด พลาด อย่างไม่น่าให้อภัยตนเอง แทงเข็มเด็กแค่นี้พลาดได้ยังไง เคสนี้แทงเข็มง่ายจะตายไป เสียงตวาดของหัวหน้าดังซ้ำมาอีก เธอจำไม่ได้ว่า ตนเองพูดขอโทษออกไปกี่ครั้ง เธอจำไม่ได้ว่า เพื่อนพยาบาลคนอื่นหันมามองหน้าเธอด้วยความระอาบ้างหรือเปล่า แต่เธอรู้ว่า แม่ของเด็กคนนั้น มองมาที่เธอด้วยสายตาตำหนิติเตียน ซึ่งแค่นั้น ก็หนักหนามากพอแล้วสำหรับเธอ หนัก มากพอแล้วสำหรับพยาบาลมือหนึ่งแห่งวอร์ดเด็กด้านการแทงเข็มเข้าเส้นเลือด ซึ่งแน่นอน เธอบอกกับตนเอง มันกลายเป็นอดีตไปเสียแล้ว อดีตพยาบาลแทงเข็มมือหนึ่ง ที่ไม่เคยแทงเข็มผิดพลาด ไม่เคยมีเด็กคนไหนที่เธอหาเส้นเลือดไม่พบ ไม่มีเด็กคนไหน ที่ จนกระทั่ง เมื่อสามเดือนที่แล้ว เธอได้เผชิญกับเหตุการณ์สุดคาดฝัน เหตุการณ์ที่ทำให้พยาบาลมือหนึ่งแห่งวอร์ดเด็ก กลายเป็นอดีต และชีวิตของผู้หญิงที่ชื่ออาทิตยาแก้วมัทุรส เปลี่ยนแปลงไป จนไม่มีทางกลับคืนมาได้เหมือนเดิม พรพิรุณบิดเนื้อตัวขับไล่ความเมื่อยขบที่ต้องทนนั่งจับจาวอยู่หน้ากล้องจุลทรรศน์มาตลอดสามชั่วโมงเต็ม สามชั่วโมงเต็มๆหลังเลิกงานที่ใครต่อใครพากันกลับบ้าน หรือไม่ก็ไปเดินจับจ่ายซื้อของกันหมดแล้ว ยกเว้นแต่ตัวเธอเท่านั้นที่ยังนั่งทำงานต่อไปอยู่ตามลำพัง ต้องทนทำงานหนักกว่าคนอื่นหลายเท่าตัวเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ใหญ่กว่า เป้าหมายที่บิดาของเธอมีส่วนสำคัญในการกำหนดให้ เธอเอื้อมมือไปปิดเครื่อง เก็บข้าวของตรงหน้าให้เข้าที่ และลุกขึ้นถอดเสื้อกาวออก เผยให้เห็นเรียวแขนเนียนสวยสีน้ำผึ้งตั้งแต่ช่วงหัวไหล่ต่อจากเสื้อแขนสั้นกุดลงไป ก่อนจะเหลียวซ้ายแลขวาทั่วทั้งห้อง จนมั่นใจแล้วว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เธอจึงปิดไฟภายในห้อง ล็อกประตูแล้วก้าวเดินออกมา ลมเย็นในยามค่ำคืนช่วยมาเบาๆ และเรียกความสดชื่นคืนกลับมาให้เธอได้ชะงัด พรพิรุณยิ้ม ขยับแว่นกุชชี่กรอบไทเทเนียมสีน้ำทะเลให้เข้าที่บนสันจมูกสูงโด่ง ดวงตาดำขลับภายใต้วงคิ้วเรียวโค้งและคมมองกวาดไปรอบตัวอีกครั้ง ก่อนจะสาวเท้าเดินออกไปสู่ลานกว้างหน้าอาคารพยาธิวิทยาที่เธอทำงานอยู่ แน่นอนว่าในขอบเขตของโรงพยาบาลที่เธอทำงานอยู่นั้น ควรจะปลอดภัยอยู่เสมอ แต่ไม่ว่าอย่างไรเธอก็ไม่เคยละทิ้งความระมัดระวังตัว เหตุร้ายเกิดขึ้นได้ทุกสถานที่และทุกเวลา หากเราประมาทเลินเล่อ นั่นคือคติประจำใจที่เธอยึดถือมาตลอด เธอส่งยิ้มให้ยามหน้าตึกที่เธอทำงานก่อนจะเดินผ่านไป ความจริงแล้วในอีกฐานะหนึ่ง ตึกนี้คืออาคารเรียนของเธอด้วยเช่นกัน เธอกำลังเรียนไปพร้อมๆกับทำงาน และนั่นเองคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องทำงานและเรียนรู้ให้มากกว่าผู้อื่น การเป็นนักเทคนิคการแพทย์มันก็ดีอยู่หรอก บิดาของเธอกล่าวไว้กับเธอ แต่ด้วยความสามารถที่เธอมี เธอสามารถเปลี่ยนสถานะไปเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาใดสาขาหนึ่งได้อย่างไม่ยากเย็น และเธอก็เห็นด้วยเสียด้วยสิ ความจริงเธอควรจะได้เข้าเรียนแพทย์ไปก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สอบเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยหลังจากจบมัธยมปลาย ถ้าหากไม่มีอุบัติเหตุตลกๆเรื่องนั้นเกิดขึ้นมา เธอยิ้มมุมปากเล็กน้อย คิดถึงเรื่องนี้ทีไรก็อดขำไม่ได้สักที พรพิรุณสะบัดเรือนผมดำหนาเป็นเงาไปทางด้านหลังขณะเดินออกสู่ถนนที่เชื่อมอาคารต่างๆในโรงพยาบาลเข้าด้วยกัน ก่อนจะเลี้ยวขวามุ่งหน้าตรงไปตามทางเดินปูกระเบื้องสีน้ำตาลเข้ม ความจริงเธอควรจะเลี้ยวซ้ายหากต้องการเดินไปยังอาคารจอดรถ แต่มันยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางของเธอในเวลานี้ มันเป็นอีกอาคารหนึ่ง อาคารที่เธอมั่นใจว่ามีเพื่อนของเธอคนหนึ่งกำลังเข้าเวรทำงานอยู่ เพื่อนคนที่เธอห่วงใยเป็นพิเศษ เมื่อโยนงานทั้งหมดที่ค้างคาอยู่ในหัวออกไป สิ่งที่เหลืออยู่ในเวลานี้ก็คือ ความกังวลใจต่อหนิง เพื่อนสาวผู้อ่อนแอและบอบบาง ผู้เรียนหนังสือมาด้วยกันตั้งแต่สมัยมัธยมที่โรงเรียนมาตายไดอีวิทยาลัย ก่อนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยมาด้วยกัน ได้เรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกัน โดยตัวเธอสอบเข้าคณะเทคนิคการแพทย์ ส่วนหนิงได้เข้ามาเรียนเป็นพยาบาล พรพิรุณนึกภาพใบหน้าของเพื่อนสาวผู้ยิ้มอย่างเศร้าๆ ขณะสาวเท้าไปตามทางเดินอย่างรวดเร็ว จนเส้นผมยาวถึงบั้นเอวของเธอโบกสะบัดไปมาอยู่บนแผ่นหลัง เธอหลีกออกขวาเพื่อหลบรถเอ็กซเรย์แบบเคลื่อนที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่เข็นสวนทางมา ส่งยิ้มทักทายกันนิดหนึ่ง ตามประสาเพื่อนร่วมวิชาชีพในโรงพยาบาลที่เคยเห็นหน้ากันอยู่เป็นประจำ ก่อนจะสาวเท้าเร็วๆมุ่งหน้าต่อไป เธอเป็นคนเดินเร็วอยู่แล้วตามธรรมชาติ ผิดกันอย่างมากกับหนิงซึ่งเดินเนิบช้า และทำอะไรก็ทำอย่างเชื่องช้า ค่อยๆทำค่อยๆไป ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะหนิงเป็นผู้หญิงที่เติบโตขึ้นมาในแบบไข่ในหิน นั่นเป็นนิยามที่พรพิรุณนึกออก ไม่เคยทำอะไรได้เองจริงๆ ถูกเลี้ยงดูมาอย่างทนุถนอม เป็นคนขี้อายและกลัวจะทำอะไรผิดพลาด กลัวจะทำให้แม่ผิดหวัง กลัวจะทำให้เพื่อนไม่พอใจ กลัวจะทำให้ถูกใจคนอื่น จนกลายเป็นคนขาดความมั่นใจในตนเองไปในที่สุด เธอเป็นคนหัวอ่อน พร้อมจะยอมทำตามที่ผู้อื่นต้องการ แม้ว่าตนเองจะไม่เห็นด้วยก็ตามที เธอนึกขำเมื่อย้อนกลับไปสมัยเป็นนักศึกษา เธอลากหนิงไปเที่ยวบ้านผีสิงในดรีมเวิลด์ด้วยกัน เธอจำได้ดีว่าหนิงนั้นเดินตัวสั่นงันงกอยู่ระหว่างตัวเธอกับไอ้สาอยู่ตลอดเวลา และไม่ยอมลืมตาขึ้นมามองตลอดทางเดินในบ้านหลังนั้น หรือตอนไปดูภาพยนตร์เรื่องนรกละฟ้าด้วยกันในตอนเย็นวันนั้น หนิงก็ยังนั่งตรงกลางระหว่างทุกคน และหลับตาปีทุกครั้งที่มีฉากรุนแรง ดังนั้น เมื่อเธอเห็นหนิงเริ่มร้องไห้ขึ้นมาอีกครั้ง ประกอบกับใบหน้าเศร้าสร้อย กับสติสัมปชัญญะที่เลื่อนลอย ความรู้สึกกังวลห่วงใยจึงหวนกลับคืนมา และเธอยังเริ่มได้ยินข่าวว่าหนิงทำงานผิดพลาดมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นหลักฐานแสดงว่าเพื่อนของเธอผู้นี้ได้สูญเสียความมั่นใจในการทำงานประจำเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งด้วย ยิ่งทำให้พรพิรุณห่วงใยมากขึ้นเป็นพิเศษ หนิงอยู่ไหนคะ พรพิรุณส่งยิ้มสวยพร้อมเอ่ยปากถามพยาบาลตรงเคาน์เตอร์ทันทีที่เธอเดินมาถึงหน้าวอร์ดเด็ก เสียงสอบถามกันเองไปมาระหว่างพยาบาลดังขึ้นสองสามครั้ง ก่อนได้รับคำตอบว่าไม่รู้กลับคืนมา ใครคนหนึ่งบอกว่าหนิงแทงเข็มพลาดจนเส้นเลือดของเด็กแตกอีกแล้ว ก็เลยโดนหัวหน้าดุแล้วเห็นเดินออกไปข้างนอก พรพิรุณกล่าวขอบคุณ หันหลังเดินออกจากวอร์ดเด็ก ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดเรียก แต่คำตอบที่ได้รับกลับคืนมาคือ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เธอกดโทรศัพท์เรียกซ้ำแล้วซ้ำอีก สองเท้าก้าวเดินช้าๆ สอดสายสายตามองหา แต่เสียงตอบรับในโทรศัพท์ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พรพิรุณเมื่อหยุดยืนอยู่ตรงหน้าลิฟต์ เธอยืนมือมองมันแล้วก็ชะงัก บางทีนะ เธอพูดกับตนเอง ถ้าเธอเดาใจเพื่อนรักไม่ผิด บางทีนะ เธอเอื้อมมือออกไปกดลิฟต์ตรงหน้า จากนั้นก็รอ ต่ำลงไปสักห้าสิบเมตร หรือว่าร้อยเมตร ไม่รู้สิ อาทิตยาบอกกับตนเอง เธอไม่เก่งเรื่องการคำนวณตัวเลขพวกนี้เอาเสียเลย ไม่เหมือนฝนเพื่อนรักของเธอ ซึ่งเก่งเรื่องคำนวณมาก หรือว่าการกะระยะความสูงแบบนี้ อาจจะเป็นเรื่องของจินตนาการมากกว่า ซึ่งก็ต้องยกให้สา เพื่อนรักของเธออีกคนที่มีพรสวรรค์ด้านนี้เป็นเลิศ สานั้นสามารถจินตนาการหรือคาดเดาเหตุการณ์ต่อเนื่องได้เป็นฉากๆอย่างน่าทึ่ง ตั้งแต่สมัยที่เป็นนักเรียนอยู่ด้วยกัน เธอมองดูรถยนต์สองสามคันที่แล่นเข้ามาในโรงพยาบาลจากดาดฟ้าตึก พร้อมถามตนเอง แล้วฉันเก่งอะไรบ้างล่ะ แต่ก็ต้องส่ายหน้าไปมาแทนคำตอบ นอกจากขี้แง ร้องไห้ อ่อนแอ และไม่ได้ความแล้ว เธอคิดว่าเธอไม่มีความสามารถอะไรเลย สักนิดเดียวก็ไม่มี ไม่ว่าจะก่อนหรือว่าหลังแต่งงาน เธอก็ ขาของเธอเริ่มสั่นจากความสูงที่ก้มมองอยู่ จนต้องยอมล่าถอยกลับมา นั่งขดตัวอยู่หลังกำแพง หลังแต่งงานอย่างนั้นหรือ เธอถามตนเองซ้ำไปซ้ำมา ใช่แล้ว หลังแต่งงาน น้ำตาของเธอไหลพรากลงมาอีกครั้ง เมื่อนึกถึงลูกที่แท้ง หลังจากตั้งครรภ์ได้เพียงสองเดือน ร่างกายเธออ่อนแอเกินกว่าจะตั้งครรภ์ได้ หมอบอกเธออย่างนั้น เธอต้องแข็งแรงกว่านี้มากๆ ถ้าต้องการมีลูก ปัญหาก็คือ เธอไม่เคยแข็งแรงเลยตลอดชีวิตของเธอ เท่าที่จำความได้ หลบไม่อยู่นี่เอง เสียงของพรพิรุณดังขึ้น ทำลายความเงียบที่โอบล้อมอยู่รอบตัว ฝน อาทิตยาเอ่ยออกไปไม่เห็นว่าเพื่อนรักของเธอนั่นเองที่กำลังเดินตรงมาหา ใช่ ฉันเอง พรพิรุณเอ่ย ฉันทะเลาะกับพี่หมออีกแล้ว อาทิตยาพูดขึ้นก่อนจะปล่อยโฮออกมาอย่างเต็มกลั้น ฉันทะเลาะกับเขาอีกแล้ว ไม่เป็นไรหนิง ไม่เป็นไร พรพิรุณปลอบโยน ไม่เลยฝน มันเป็น มันต้องเป็น อาทิตยาเถียงกลับไป ฉันรู้ พรพิรุณทรุดตัวลงนั่งข้างๆ ดึงตัวเพื่อนรักเข้ามากอด ฉันรู้ว่าแกไม่ชอบทะเลาะกับใคร ฉันรู้ดี แต่ฉันทะเลาะกับเขาอีกแล้ว ฝน ฉันทำมันอีกแล้ว ก็แกทนไม่ไหวนี่นา ฉันต้องทนได้สิ ฉันต้องทนได้ อาทิตยาสะอื้นไห้ แนบอกของเพื่อนสาว เสื้อแขนกุดสีน้ำเงินเข้มของพรพิรุณ เริ่มเปียกชื้นจากหยดน้ำตาของเพื่อนรัก แกพยายามแล้ว พรพิรุณลูบศีรษะของเพื่อนรักเบาๆ แกพยายามดีที่สุดแล้ว ฉันยังพยายามไม่มากพอ ฉันยัง ตามมาด้วยเสียงสะอื้นไห้ไร้ซึ่งคำพูด พี่หมออยากจัดงานวันเกิด อาทิตยาเอ่ยทำลายความเงียบขึ้นมา หลังจากสงบจิตใจลงได้แล้ว วันเสาร์ที่จะถึงนี้ พี่หมออยากให้ฉันช่วยเป็นแม่งานรับรองเพื่อนๆของเขาด้วย เพื่อนๆของเขาที่ว่าหมายถึง ใช่แล้ว เพื่อนกลุ่มที่ฉันไม่ชอบนั่นแหละ อาทิตยาพูดออกไป พี่หมอจะเชิญเพื่อนกลุ่มนั้นมาด้วย ไม่ใช่มีเฉพาะเพื่อนพี่หมอที่สนิทหรือคนในครอบครัว พูดตามตรงนะหนิง พรพิรุณพูดขึ้น จนถึงตอนนี้ ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมแกถึงไม่ชอบเพื่อนใหม่กลุ่มนี้ของแฟนแก เท่าที่แกเล่าให้ฉันฟัง พวกเขามีทั้งเจ้าของร้านอาหาร เจ้าของอู่ซ่อมรถ เจ้าของบริษัททัวร์ หรือผู้บริหารบริษัทใหญ่โต ฉันก็ยังมองไม่เห็นว่าทำไมแกถึงไม่ชอบเพื่อนกลุ่มนี้ แกไม่เข้าใจหรอกฝน แกไม่มีวันเข้าใจ อาทิตยาส่ายหน้าไปมา ถ้าอย่างนั้นแกก็ลองอธิบายให้ฉันฟังบ้างสิว่าทำไม ฉันเป็นเพื่อนแกนะหนิง เพื่อนมีเอาไว้ให้ระบายความในใจได้นะ ฉันรู้ดีฝน ฉันรู้ และขอบใจแกมากๆ แต่มันต้องไม่ใช่เรื่องนี้ ต้องไม่ใช่ มันมีเรื่องอะไรกันที่เพื่อนบอกกับเพื่อนไม่ได้ฮะ หนิง มันเรื่องอะไรกัน ถึงเป็นความลับที่แกต้องทนเก็บมันไว้คนเดียว ฉันบอกแกไม่ได้จริงๆ หรือแม้แต่แม่ของแก แกก็บอกท่านไม่ได้ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันบอกไม่ได้ แกรู้บ้างไหมว่าแม่เป็นห่วงแกขนาดไหน ฉันรู้ เปล่าเลย แกไม่รู้หรอก พรพิรุณพูดแทรก แกรู้ตัวบ้างไหมว่าแกเดินขึ้นมายืนเหม่อมองดูถนนข้างล่างนั่นจากบนดาดฟ้าตึกนี้บ่อยแค่ไหน แกไม่รู้หรอกว่าฉันวิตกแทนแม่แกขนาดไหน ว่าสักวันฉันอาจจะเห็นแกพุ่งดิ่งลงไปข้างล่างนั่นพร้อมกับปัญหาดำมืดที่แกไม่ยอมแบ่งปันให้คนอื่นรับรู้ ไม่รู้สิฝน ไม่รู้สิ อาทิตยาพูด พุ่งดิ่งเลยหรือ ฉันหวังว่าแกยังไม่เคยคิดจะทำแบบนั้นหรอกนะ พรพิรุณดักคอ ไม่เลย ฉันไม่เคยคิด อาทิตยาตอบกลับมา ฉันแค่นึกสงสัยว่า คนที่ตกตึกลงไป จะเจ็บแค่ไหนเวลาที่ร่างกระแทกพื้น มันไม่เจ็บ เพราะพวกเขาจะหัวใจวายตายเสียก่อนที่ร่างจะกระทบพื้น เรื่องนั้นแกก็รู้ดีพอๆกับฉัน พรพิรุณพูด แต่นี่เราไม่ได้กำลังถกกันทางวิชาการนะหนิง ฉันกำลังพูดถึงเรื่องชีวิตของแก พูดถึงความเศร้าของแก พูดถึงสิ่งที่แกเป็นตลอดสามเดือนมานี้ ที่นับวันมีแต่จะแย่ลงไปเรื่อยๆ ฉันขอบใจแกมากที่เป็นห่วง เปลี่ยนคำว่าขอบใจเป็นการแบ่งปันความเศร้าให้กันบ้างก็ดีนะหนิง พรพิรุณระบายลมหายใจออกช้าๆอย่างอ่อนใจ <sighs> เปลี่ยนเป็นคำบอกเล่าให้แม่ของแกฟังเพื่อให้ท่านสบายใจขึ้น ฉันคงทำให้แม่กลุ้มใจมากใช่ไหม อาทิตยาพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ ไม่มีปัญหาอะไรที่แม่ของแกยอมรับไม่ได้หรอก ถ้ามันเป็นปัญหาของแก ท่านคงยินดีทำทุกอย่างเพื่อแก แบ่งปันทุกอย่างกับแก และช่วยแกแก้ปัญหาจนสุดความสามารถ แม่จะเข้าใจ และยอมรับปัญหาทุกอย่างของฉันได้จริงๆเหรอ อาทิตยาถามสวนกลับไป ให้แกร้อยบาท ฉันพนันเอาแค่โอเลี้ยงแก้วเดียว พรพิรุณตอบ แกกำลังจะทำให้ฉันขำ อาทิตยาพูดกลับ ถ้าขำก็หัวเราะสิ ก็อยากหัวเราะอยู่ แต่ยังหัวเราะไม่ออก ถ้าอย่างนั้นแกก็กลับไปคิดดูนะ ปัญหาหนักอกอะไรก็ตามที่ไม่สามารถระบายให้ฉันฟังได้ ไปหาทางระบายให้แม่ของแกฟังซะ ฉันจะลองคิดดู อาทิตยาพยักหน้า บางทีหลังงานวันเกิดของพี่หมอผ่านไปแล้ว ฉันอาจจะพูดให้แม่ฟังก็ได้ ดีมากเพื่อนรัก พรพิรุณกอดกระชับร่างของอาทิตยาเข้ามา แล้วฉันขอเลยนะ เลิกมานั่งเล่นบนดาดฟ้าแบบนี้เสียที ฉันหวาดเสียวจริงๆ ได้เลย ได้เลยฝน อาทิตยาเผยรอยยิ้มแรกของค่ำคืนนั้นออกมาได้สำเร็จ ฉันรับปากแก ว่าฉันจะไม่ขึ้นมานั่งเล่นบนดาดฟ้าแบบนี้อีกแล้ว เยี่ยม พรพิรุณยิ้มออกมาอย่างโล่งอก แล้วนี่แกอยากกลับลงไปหรือยัง ยัง อาทิตยาส่ายหน้าไปมา ฉันยังอยากนั่งดูดาวอยู่บนนี้ ตลอดทั้งคืนเลยหรือ ใช่ ตลอดทั้งคืนเลย อาทิตยาพยักหน้า แกจะอยู่ดูดาวเป็นเพื่อนฉันไหม ไม่มีทาง ทำไมล่ะ เพราะยามจะมาไล่พวกเราลงไปก่อนไง โอเค งั้นก็อยู่ จนกว่ายามจะมาไล่ก็ได้ ถ้าแค่นั้นฉันก็โอเคกับแก และหญิงสาวทั้งสองคนก็นั่งกอดคอมองดูดาวพร้อมกับพูดคุยถึงเรื่องราวในวัยเด็กกันอย่างเพลิดเพลิน ทำไมหนิงถึงกลัว หนิงกลัวอะไร และเพื่อนทั้งสองจะช่วยเธอได้หรือไม่ ต้องไปหาคำตอบกันนะคะ เล่มนี้มีเวอร์ชันหนังสือเสียงที่ทำกับ Maps ด้วยนะคะ ใครสนใจเวอร์ชันไหนมีลิงก์อยู่ข้างใต้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในการพรีวิวเล่มหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ